สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี วันนี้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ก็แนะนำรถที่อยู่ในร้านนะครับ เริ่มจากคันนี้นะครับ เป็นรถตัก แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ รถสภาพ สภาพสวยนะครับ สวยสวยเดิมๆนะครับ สภาพเหมือนรถมือหนึ่งนะครับ รถ ใช้งานน้อยนะครับ แน่นทุกจุดนะครับ พวกรูสลักนี่ ยังไม่มีสึกเลยนะครับ ใช้งาน ห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ คันนี้ สีสันเดิมๆหมดนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จัดส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ ทั้งคัน ยางหลัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ใช้งานได้ทุกระบบครับ คันนี้ เป็นรถตักนะครับ รถตัก แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ปิด อ่า เล่ ปิดงวดรอเล่มอยู่นะครับ รอเล่มทะเบียนอยู่ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ทดลองขับที่ ร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอนะครับ จังหวัดอุดรธานี มาดูคันนี้นะครับ เป็น สี่สิบห้า ดี ไอ Special นะครับ คันนี้ ยางหน้าเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังก็ สภาพ หก หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกยางยังเยอะอยู่นะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ คันนี้ แห้งดีอยู่นะครับ มากับผานห้านะครับ รถ เดิมๆเครื่องดีนะครับ ท่อนเกียร์ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดไม่เคยแกะนะครับ พวกซีลล้อแน่นอยู่นะครับ ใต้ท้องก็ แห้ง แห้งดีนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับอันนี้ ไฮดรอลิกก็ขึ้นเร็วปกตินะครับ คันนี้เป็นคานโค้งนะครับ อุปกรณ์ตาช้างหมดนะครับ ด้านหน้าครับผ่าน รถแห้งดีนะครับคันนี้รถเครื่องดีเป็น ดี ห้าสี่ L สี่ห้าศูนย์แปด ที ไอ Special นะครับ อันนี้ราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ สวยๆเดิมๆเครื่องแน่นๆนะครับเครื่องแน่นเกียร์เกียร์ดีนะครับ พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ไม่หอนนะครับ คันนี้เครื่องอ่อนนิดนึงนะครับ คันนี้ขายตามสภาพแสน หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทครับตัวรถใบดัน ผ่านสามนะครับ ระบบอื่นใช้งานได้ปกตินะครับยางหน้า เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ คันนี้ อย่ายังไม่เก็บงานนะครับราคา สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เก็บงานพร้อมใช้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เครื่องเครื่องเกียร์ดีนะครับคันนี้มีคลิปอยู่นะครับ คันนี้แบตอ่อนนะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังรีวิวการทำงานให้ดูใหม่นะครับ คันนี้เก็บสภาพพร้อมใช้งานทำสีให้หมดนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวไปดู <coughs> อุปกรณ์ต่อพ่วง พวกผันสาม แล้วก็มีนะครับเดี๋ยวนี้ผันสาม ผานสามผานพวนนะครับแล้วก็โรตารี่มือสอง ผานสามข้างหลังข้างหลังด้านหลังนั้นหลายตัวอยู่นะครับ สามสี่ตัวนะครับสำหรับใส่รุ่น L รุ่น M ใส่ได้นะครับ โรตารี่มือสอง ตัวนี้ตาช้าง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหก สาม ดี นะครับ ตัวนี้ สองหมื่นสองพัน นะครับ ตัวนี้ สภาพดีไม่แตกไม่อะไรนะครับคันนี้ไอตัวนี้ อ่าเมตรหกสิบ ราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับ คันนี้เป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ คันนี้ตัวรถใบดันผ่านสามนะครับ ผ่านพวกนี้ ขายไปแล้วนะครับก็เลยจะเหลือแต่ผ่านสามนะครับ ท้ายแห้งดีนะครับเครื่องก็พอใช้ได้นะครับ เดี๋ยวว่างรีวิวให้ดูกันนะครับ น่าจะเป็นพวกนี้นะครับวันนี้พอดีผม ติดไปส่งรถนิดนึงนะครับ อันนี้ รถแห้งสีสวยนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ คันนี้หนึ่งแสนไม่เออคันนี้ไม่ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับหนึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับคันนี้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท รถไปดันพันสามต่อรองได้บ้างนะครับ คันนี้ บี สองอ่าสองสี่สองศูนย์นะครับเก็บสภาพพร้อมใช้งานแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ เก็บสีให้ด้วยนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทั้งคันนะครับแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท คันนี้ แอล สองแปดศูนย์แปด นะครับหนึ่งแสน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับวันนี้ เก็บสภาพพร้อมใช้งานแล้วนะครับตัวรถใบดันผ่านห้านะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดทั้งคันนะครับคืนไฟออกหมดนะครับครบ เก็บสีให้สวยๆเลย สภาพพร้อมใช้งานครับแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับคันนี้ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์คันนี้หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทนะครับ ตัวรถใบดันผ่านห้านะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นบาท อ่าอันนี้รถ คันนี้ติดจองแล้วนะครับเช็คสภาพ ให้ลูกค้านะครับมาสั่งจองไว้ ครับ คันนี้คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ บี สองสี่ อ่าสองสี่ สองสี่สองศูนย์นะครับ กำลังตรวจเช็คสภาพ ให้นะครับ ส่วนคันนั้นก็เป็นสี่เจ็ดนะครับเช็คสภาพ ยังว่างอยู่เหมือนกันนะครับ เราไปดูฝั่ง <coughs> ทางร้านนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ตอนนี้ก็ อ่าวันนี้ก็จะไปจัดอ่าไปส่ง รถ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ลูกค้าจังหวัดมุกดาหารนะครับ ขอบพระคุณมากครับ แค่นี้ ก่อนสองชิ้นนะครับคันนี้หนึ่งอ่าสามแสนสี่หมื่นบาทนะครับ เตรียมจัดส่งลูกค้าจังหวัดมุกดาหารนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์นะครับโรตารี่เมตรหก ของ ซี เอ เอ็ม โชคชัยนะครับหนึ่งเมตรหกสิบห้าเราขาย จาก สี่หมื่นสี่พัน ลดให้ หนึ่งพัน ครับเหลือ สี่หมื่นสามพัน นะครับเมตรแปดห้า <coughs> จาก สี่หมื่นเก้าพัน ลดเหลือพันหนึ่งเหลือ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ ฐานยกล่องตัวนี้เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ฐานพวนก็สองหมื่น สองหมื่นแปด ฐานยกล่องหมื่นหก ก็ลดเหลือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ ก็ดี สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ